Automatic Keyless พร้อมปุ่ม Start ของ Toyota พร้อมกับฟังก์ชัน Remote Start บน Accord G แปด สองพันสิบสอง เพียงแค่คุณมีตัว Remote Smart Key ตัวนี้เดินเข้าใกล้รถ เมื่อคุณเข้ามาถึงในระยะประมาณ หนึ่ง เมตร รถของคุณจะเปิดล็อกให้อัตโนมัติ อย่างนี้กระจกของคุณจะกางออก ถ้าคุณมีติดตั้งฟังก์ชันเสริมเกี่ยวกับการควบคุมกระจก คันนี้ติดตั้งพร้อมกับปุ่ม Start ของ Toyota แทนที่เบ้าทางขวามือ งานเนียนสวยงาม เมื่อคุณเข้ามาถึงในรถ คุณสามารถที่จะกดหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะเป็นวิทยุหรือ เอ ที ซี ในกรณีที่คุณกดอีกหนึ่งครั้ง คุณจะได้ไฟ on หรือไฟแผงหน้าปัดเพื่อเช็คระบบของรถก่อนที่คุณต้องการที่จะ start ในกรณีที่คุณต้องการ start เพียงแค่คุณเหยียบที่เบรก แล้วกดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง รถของคุณจะ start ได้อย่างง่ายดายในกรณีที่คุณต้องการที่จะดับเครื่อง เพียงแค่คุณเหยียบเบรก กดที่ปุ่ม start รถของคุณจะดับลงได้อย่างง่ายดายในกรณีที่คุณต้องการที่จะ start จากกุญแจ คุณสามารถที่จะเสียบกุญแจและ start ได้ตามปกติทุกเมื่อเมื่อคุณเข้ามาในรถ แต่กุญแจจะต้องเป็นกุญแจที่ได้จากโรงงานและมีชิป Immobilizer เท่านั้น ถึงจะสามารถ start ติดได้ ในกรณีที่คุณเดินจงลงจากรถพร้อมกับตัวของ Smart Key เพียงแค่คุณเดินห่างจากรถในระยะประมาณ สามถึงสี่ เมตร รถของคุณจะล็อกให้อัตโนมัติ สังเกตจากเสียงและก็กระจกพับ คันนี้ติดตั้งพร้อมกับระบบ Remote Start Function เพียงแค่คนกดตัว Remote บนฟังก์ชันบน Remote คุณสามารถที่จะ Start รถได้จาก Remote เช่นกัน ในกรณีที่คุณต้องการที่จะแค่วอร์มเครื่องแล้วคุณไม่อยากขับขี่ต่อไป เพียงแค่คุณกดที่ตัว Remote รถของคุณจะดับลงได้อย่างง่ายดายระบบ Automatic Smart Key พร้อมปุ่ม Start บวกฟังก์ชัน Remote Start Honda Accord G แปด